เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับจากนี้ไปชีเปลือยจะทรงประสิทธิภาพ part เท่าไหร่วะ3มั้ง3แหละ ดูลืมทุกทีเลยอะ <laughs> ขอโทษ อันนี้ก็เป็นถ้ำไม่ใช่ถ้ำ เป็นสุสานแหละมั้ง มันน่าจะเป็นสุสานแหละว่ามันมีประตูแบบนี้เนาะถ้ำมันจะไม่มีประตูนี้ก็มาเดินเล่นเก็บของไป craft ไอเนี่ยแหละครับอ๋อน้องกระปุนน่ารักจังมาเดินเล่นเก็บของไป craft craft พวก ไหขว้างกับน้ำหอมแถวแถวริมเกฟแล้วก็ มาปะกับสุสานนี่ใน ริมเกฟใต้นี่ตรงนี้ในแหลมเสียงสะอื้นเนี่ยใน Weeping Peninsula เนี่ย ก็ นั่นแหละฮะ คือแถวๆนี้มันมีนี่เว้ยแถวๆนี้มันมีฝูงแกะอยู่ผมก็เลยเอ้ยไม่ใช่ฝูงแกะฝูงแพะผมก็เลยจะมา ฟาร์มกระดูกสักหน่อยแล้วก็ ขับไปขับมาก็ เจอไอ้นี่เฉยนั่นแหละ คือตามข้อความมาแหละ ก็เลยแบบโอเคในเมื่อมันเป็นดันที่กูตกไปตอนไลฟ์ก็เอาดีวะมาดิ ก็เนี่ยครับเปิดกันสดๆเลยนะฮะไปลุยโก เหมือนจะเป็นสุสานใต้ดินก็สุสานอ่ะสุสานแหละ สุสานใต้ดินในทุ่งสุสาน เป็นสุสานในสุสานอีกทีเหรอ เซปชั่นนะเราอ่ะโอเคก็เดี๋ยวจุดพรก่อนอะไรก่อนฮะแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยตามปกติเอ๊ะเดี๋ยวกูมีโซอยู่ตั้งขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวอัพเลยแบบนึง เอโตอัพอะไรดีอะ อัพอะไรดีนั่นสิเราอัพอะไรดีเดี๋ยวนะเรามีอาวุธที่อยากถือไหม อุปกรณ์ ไอโล่คนบาปศักดิ์สิทธิ์นี่แม่ง <laughs> สุดจัดจริงๆว่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวนึง เรามีอาวุธที่อยากถืออยู่ก็คืออันนี้นะฮะซึ่งมันใช้ Dex นะ ก็ ใช้ Dex แหละ โอเคเดี๋ยวอัพ Dex แล้วกัน อัพเลยอัพเลย อัพ Dex อัพ Dex ความชำนาญ ไป1แต้ม โอเค อ่ะไปครับลุย แล้วทีนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมั้งผมไม่เคยจะเรียกว่าไม่เคยก็ไม่แน่ใจว่าเคยหรือเปล่าด้วยดิคือมันเป็นสุสานที่อยู่ในริมเกฟแล้วแบบอยู่อย่างลึกอะแล้วก็คือ ถ้าไม่มีข้อความนำทางบนพื้นนี่คือหาไม่เจอเลย แล้วก็มีม่านหมอกอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็มอนในที่นี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นกระดูกหรือเปล่านะ กระดูกจริงด้วย โอเค ในเมื่อมันเป็นกระดูกเราก็จะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเรานะฮะในการจัดการกับพวกแม่ง โอเค นี้สินะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ลูกเหรอ เอาตรงๆผมชอบดันที่มันเป็นไอ้นี่มากกว่าดันที่มันเป็นอิมนะ ดันที่มันเป็นโครงกระดูกมากกว่าดันสุสานที่มันเป็นอิมนะถ้าให้เลือก แต่ถ้ามีทั้งสองอย่างปนกันก็ชิบหายหน่อย เกซึงะเทนโช เกซึงะเทนโช ฮันแน่อุ๊ยอือหืออือหือฮันแน่ฮันแน่ อย่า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  ดอกระฆังแก้วสุสานร่างวิญญาณขั้นหนึ่ง อือฮึโอเคก็ดี ดอกระฆังแก้วสุสานขั้นหนึ่ง ก็โอเค ตรงนี้เหมือนเอาทางเดิมนี่ มีทางลับอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมนะไม่รู้ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ พวกโครงกระดูกใช้อาวุธเคลือบธาตุศักดิ์สิทธิ์ตีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันคืนชีพนะ จริงๆจริงๆจะตีตอนมันมีออร่าคืนชีพขึ้นมาก็ได้แหละแต่ว่าถ้าอาวุธเคลือบศักดิ์สิทธิ์แล้วมันจะไม่คืนชีพอ่ะมันต้องตีทำหลายรอบแบบ นี้ พังดิ ตรงนี้ไม่ใช่นี่หรอ โอเค ตรงนี้ ไหมไม่ใช่ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอฟาดไปเรื่อยๆแล้วกัน คลิปนี้ไม่จะจบใน10 นาทีไหมเนี่ย โอ้กับดักพ่นไฟแล้วก็ไอ้โครงกระดูกแต่แม่งลุกชัวร์ ได้อะไรวะเศษกระดูกคน5 อันขอบใจนะ โอ้โหแล้วก็ล่อกูมาโจรอะไรเนี่ย ไปหนึ่งที ตรงนี้มันฟันได้ปะ ไม่ได้ เปรี้ยงเขาให้โอเค แล้วก็เปรี้ยงเขาให้โอเคเรียบร้อย ต่อไป โอเคพอจะเข้าใจละ เข้าใจหลักการละแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้กัน มาเข้ามาพวกมึงอะ ปั่นให้หมดเลยมา เนี่ยผมชอบพวกโครงกระดูกตรงนี้แหละตรงที่มันถ้าโดนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ฟันนะมันทีเดียวตายไงพวกอิมแม่งน่ารำคาญจริงๆโอ้มีดกรอสเมเซอร์คืออะไรวะ น่าจะเป็นอาวุธสักอย่างแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ถ้าจำไม่ผิดต้องโจมตีที่พื้น เย้ย โอ้ย หนังหมานี่ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน โอ้ยเดี๋ยวกินยา โอ๊ยไม่ทัน โอ้ยข้างบนก็เลิกเอาระเบิดปาไปดิ กูอยากให้กูขึ้นไปได้นะมึง โอเคไป โอ้ เดี๋ยวนะต้องน่าจะเป็นอันนี้มั้งต้องเป็นอันนี้มั้ง โอเค มามึงอะไรเชี่ยโอ้โหเดี๋ยว บร นี่ไม่ดีแล้ว เราจะวนอยู่กับไอ้นี่จริงๆเหรอ มามึงมานี่เลยฮะเก่งใช่ไหมเราอะ เกสึงะเทนโช โอเคไป ผีเสื้อมอดไหมกับคุณนะครับก็ผีเสื้อมอดไหมก็ก็สมเป็นตัวใช้ระเบิดดิ โอเค layout ของสุสานใต้ดินมันจะสับสนหน่อยๆอยู่แล้วเพราะงั้นก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามีตัวเหี้ยอะไรลุกขึ้นมานะ กูจะ ฟาดมันดาบไปเลยสัตว์ โอเคมา จ้วงเขาให้นี่เป็นไงข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหมข้างหลังมีอะไรไหมครับข้างหลังมีตัวไหนที่บังอาจลุกขึ้นมาต่อกรกับกูไหม แถวนี้มันต้องมีสักตัวเดี๋ยววะ ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ โอเคประตูเปิด แล้วก็ ข้างบนมีอะไรไหมไม่มีนะ อาจจะ ง่ายกว่าที่คิดหรือเปล่า มันก็คงจะง่ายแหละมั้งเรามีอาวุธชนะทางนี่ เอาละทีนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนะทางกลับมาทางไหนเลยทางนั้นโอเค อันนี้เป็นห้องบอสเนาะงั้นก็ เดี๋ยวขอไปที่พรก่อนแล้วกัน เราไม่แน่ใจด้วยว่าไอ้กำแพงหมอกมันปลดอ๋อกำแพงหมอกมันใช้กุญแจดาบหินปลดแล้วข้างในมีอะไรวะคุ้มปะไม่รู้คุ้มไหมแต่เรามีกุญแจดาบหินก็ใช้แม่งเลยแล้วกัน ฮึบ หัวง้างซะเต็มข้อเลยนะฮะ ง้างเต็มข้อเลยนะฮะ ไหนดูสิคุ้มเปล่า คู่มือประดิษฐ์เจ๋ง คุ้ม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 มากคุ้มมากโคตรคุ้ม ผมชอบคู่มือประดิษฐ์ โล่ไม้พระวจนะคืออะไรวะ โอเคก็ได้ละมั้ง เดี๋ยวค่อยมาเช็ค item ที่ได้ตอน นี้อีกทีแล้วกันนะโอเคห้องบอสก็เปิดแล้วอะไรก็เปิดแล้วก็ลุยแล้วกัน อย่าพี่ลีพี่อะไร ดันต้นเกมไม่น่าจะยากหรอกมั้ง เนี่ยแล้วกูก็ปัก red flag ตัวเองแล้วเนี่ย เอาละ bye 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 เข้าประตูเข้าประตูโอเค บอสจะเป็นตัวอะไรก็ช่างมันเถอะเพราะว่าเราสามารถจัดการมันได้อยู่แล้วนะผมคิดว่าอย่างนั้น เงาสุสานเหรอ มาคิริโตะ ดาบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์ โอเคถ้าเป็นพวกนี้ก็น่าจะแพ้ธาตุไอ้นี่ปะแพ้โฮลี่ปะ ไม่สิเดี๋ยว เดี๋ยวนะลองใช้เวทดูก่อน ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ไหนดูได้อะไร ลูเทลอัศวินหัวขาดว้าว เฮ้ยเท่าสงครามดีขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เลวนี่ เหมือนจะเป็นเท่าสงครามระดับสูงหรือเปล่านะขอดูแบบ ไอเทมไม่ใช่เท่าสงครามเท่าธุลีวิญญาณธุลีวิญญาณ แรงเดียวกับพวก โอเล็กแรงเดียวกับคีโตะแรงเดียวกับโฮลินแรงเดียวกับน้องลาติน่า ฮะเป็นอัศวินหัวขาด ขอดูหน่อย เป็นธุลีในตำนานเพศหนึ่ง โอเค อัญเชิญร่างวิญญาณลูเทลอัศวินหัวขาดร่างวิญญาณของอัศวินไร้ศีรษะหัวหน้าทหารสุสานขว้างหอกเงามายาห่อหุ้มมรณะ ลูเทลพีชีพตามหานายเหนือคอยปกป้องเรื่อยมายามมนุษย์ครึ่งเทพไร้วิญญาณคืนชีพนาง เหรอ นี่คือผู้หญิงลูเทลเป็นผู้หญิงเหรอ นางจึงได้รับเกียรติเข้าสู่สุสานพฤกษาในฐานะวีรชนโอเค ก็ถือว่าเป็นเท่าสงครามในตำนานเนอะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งพอแล้วแหละเป็นธุลีในตำนานนะ ก็คิดว่าคงเก่งกว่าโอเล็กหรืออิงวาแต่ก็เดี๋ยวต้องเอาไปอัปเกรด โอเค ในเมื่อจบดันแล้วก็ตามโควต้านะฮะ ของคลิปประเภท จากนี้ไปชีเปลือยจะทรงประสิทธิภาพนะ โควต้าก็คือ1 dungeon 1คลิปนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็คือ สุสานใต้ดินในทุ่งสุสาน เชื่อไหมชื่อไม่อย่างปั่น โอเคฮะก็ไม่มีอะไรแล้วเนอะก็ แค่มาเก็บตกนั่นแหละแล้วก็ทำเป็นคลิปโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนมี ช่วงเวลาที่ดีครับผม Enjoy your life enjoy your game บ๊ายบายฮะ
Hey.